วันนี้ไปนาโคกนะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่แต่ตลอดเส้นทางเขาก็ตากข้าวกันแล้วจ้ะ เกี่ยวแล้วก็ตากกันแล้ว เย้
ข้าวเยอะเนาะ
ข้าวได้เยอะเด้เออได้เยอะมากข้าวอ่ะ อ่ะเขาตากข้าวอยู่ค่ะ ชี้ ข้าวสุกแล้วนะคะ เนี่ย แต่ว่าเจิ่งไปด้วยน้ำเพราะฝนตกนะคะ เนี่ยก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พากันตากแล้วค่ะ ตากกันตลอดเส้นทางเลย นายอายุอยู่บนโคกอะค่ะ ก็กำลังจะไปนาโคกกันนะคะ ฝนตกค่ะค่ะ เห็นไหมคะฝนตก น้ำแช่ข้าวเลย ข้าวแช่อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ เจิงเลยค่ะ กว่าจะเกี่ยวกันได้ ไปนาไปดูเขาเกี่ยวข้าว นะคะ ข้าวสุกแล้วนะ เต็มทุ่งเลย เป็นทุ่งรวงทองแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นนาห้วยนะคะ ปีนี้ฝนตกดีดีน้ำเจิ่งเลยเนี่ยค่ะ เต็มทุ่งเลยค่ะ ไม่รู้จะเกี่ยวกันยังไงรถลงไม่ได้นะคะ เพราะน้ำลึกอ่ะ ถึงมันเอวอ่ะ ช่วงนี้น้ำจะลึกนะคะ นาตรงนี้ เพราะติดกับลำห้วย บรรยากาศนาห้วยอายุนะคะ ข้าวตากไปแล้ว ใครเกี่ยวก่อนก็ตากก่อน แต่วันนี้ดีนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ เนี่ยค่ะ ดูน้ำค่ะเยอะมาก สวนกันจ้ะ ข้าวสวยนะคะ ปีนี้เม็ดข้าวเต็มเต็มเลยนะคะ สวยมาก โน่นค่ะ บรรยากาศทุ่งนาห้วย เหลืองสีเหลืองทองเลยนะคะข้าว แต่น้ำก็เยอะ ถึงใกล้จะถึงสระบัวแล้วนะคะ นี่ก็ข้าวนะข้าวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาบัวค่ะ นาบัวที่มันขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ขึ้นเองค่ะเยอะแยะเลย อันนี้นั่งทำอะไรกันเนาะตากข้าวพักเหนื่อยกัน พักเหนื่อย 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 ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปทางนาโคกนะคะ ข้ามสะพานไปก็จะเป็นนาโคกแล้วค่ะ แบบนี้ก็เป็นลำห้วยค่ะ ลำห้วย ลำห้วย สะพานข้ามลำห้วยค่ะ นี่เนี่ยค่ะ น้ำเยอะอยู่นะคะ น้ำใสเลย นี่ก็เป็นทางขึ้นโคกแล้วค่ะ ไป ไปนาโคกแล้วค่ะ เขาเกี่ยวข้าวรออยู่ค่ะ จะไปดูค่ะ ทางนี้จะเป็นสวนผสมนะคะ ป่ากล้วย ก็จะปลูกกล้วยปลูกมะละกอกันเจ้านี้ค่ะ อืม แล้วค่ะโอ้ยสุกแล้วสุกทั้งทุ่งแล้วแหละตอนนี้ข้าวอ่ะ เดี๋ยวค่ะ กำลังจะเลี้ยวไปนาค่ะ นะคะถนนก็ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนเป็นทางกรวดแต่ตอนนี้เขาก็ลาดปูนซีเมนต์ให้แล้วค่ะก็สัญจรไปมาสะดวกดีค่ะ ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนค่ะ อ๋อข้าวสุกแล้วนะคะสุกกันหมดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ นะคะ สีเหลืองทองกันหมดแล้วค่ะนะข้าวสุกกันทั้งที่ทั้งทุ่งแล้วนะคะ อ่าสุกหมดแล้ว โอ้เกี่ยวโยเกี่ยวโยจ้าไปดูเขาเกี่ยวข้าว สุกทั้งทุ่งเลย